สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอน นะครับนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมาดูหลักหน่วย ล่างแม่นๆนะครับ ต่อจากงวดที่ผ่านมานะเป็นสูตรหลักหน่วยล่างแบบสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับแม่น สุดๆนะต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับ หลักหน่วยล่างแบบสองตัวมาหนึ่งตัวงวดที่ผ่านมาลงจริงให้ได้สองกับสามผลออกสอง สอง ก็มาทั้งสิบทั้งหน่วยเลยเลขสองนะครับ แล้วก็มาต่อกันกับสูตรที่สองเป็นสูตรเลขเด็ดวิ่งล่างนะครับอันนี้ผมจะเน้นไปที่หลักหน่วยเหมือนกันนะครับเน้นไปที่หลักหน่วยล่างครับ นะครับเน้นมาที่หลักหน่วยล่างเหมือนกันสำหรับสูตรนี้ นะครับเป็นเลขเด่นตัวเดียวมาจากไหนอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับนี่มาจากสูตรนี้ นะครับสูตรนี้นะครับ <coughs> สูตรนี้ นะครับสูตร A A สูตร B นี้หลุดนะครับไม่เอาสูตร C นี้หลุดไม่เอาอันนี้มันเป็นสูตรวิ่งล่างเทียบจนสามสูตรนะฮะ นี่สูตรแรกนี้นะครับผมเอาสูตรแรกก็คือนี่ฮะ นี่ครับ สูตร เอ เอ นะครับสูตร เอ เอ นี่มันเข้านะสมาชิกนะผมก็นำสูตร เอ เอ นะครับให้สมาชิก นะครับ <coughs> ก็ว่ากันไปตามนี้เลยนะครับเป็นสูตรเก่านะครับสมาชิกนะแล้วก็มาแถมกันกับสูตรสุดท้ายเลขวิ่งล่างเหมือนกันสูตร เอ บี สูตรนี้งวดที่ผ่านมาจับได้ชุดเดียวอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ได้หก สอง สอง หกนะครับมันออก สอง สองนะครับก็เดี๋ยวมาทำต่อให้เหมือนกันอ่ะอ่ะ ก็ตามนี้เลยเป็นสูตรเก่าทั้ง <coughs> สามสูตร นะครับ นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับสมาชิกนะอ้าวแล้ว มาทำ <coughs> นะครับ ก็เดี๋ยวมาทำต่อทั้งสามสูตรให้สมาชิกได้รับชมกันก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงก็ฝากช่องด้วยกันแล้วกัน นะครับ อ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางถูกผิดผมว่ากันไปตามสูตรเลยนะครับ อ่ะ ไปดูสูตรนี้กันก่อนนะสูตร <coughs> ผมเขียนขึ้นมาใหม่นี่เขียนจากสูตร เอ เอ นี่นะมันเข้า นะครับเป็นสูตร เอ เอ สูตรเดียวนะครับที่มันเข้า มาทำต่อให้ นะครับ เดี๋ยวไปย้อนสูตรดูสักหน่อยฮะงวดแรกสูตรได้เลขหนึ่งพออกสามหนึ่ง ผมเน้นไปที่ นะครับหลักหน่วยล่างนะครับถูก งวดสองนะครับได้เลขห้า นะครับเป็นเลขเด็ดวิ่งตัวเดียวนะครับอันนี้มาที่หลักสิบล่างอ่ะไปที่หลักสิบแล้วสูตรงวดนี้นะครับ งวดที่สามสูตรได้เลขเจ็ดพออกเจ็ดเจ็ดอ่ะงวดนี้ก็มาทั้ง สิบหน่วยเลยนะครับ งวดต่อมาสูตรได้เลขหนึ่งผลออกหกหนึ่งนะครับหนึ่งก็มาที่ หลักหน่วยล่างนะ ก็ถูก นะครับ งวดต่อมาสูตรได้เลขเจ็ดผลออกแปดเจ็ดนะครับเจ็ดนะครับมาที่หลักหน่วยนะถูกเป็นงวดที่ ห้า งวดต่อมาสูตรได้เลข เจ็ดนะครับผลออกสามเจ็ด เจ็ดนะครับก็มาที่ นะเจ็ดก็มาที่หลักหน่วย นะเจ็ดก็มาที่หลักหน่วยอันนี้มาที่หลักอ่ามาเน้นไปที่หลักหน่วยนะสมาชิกนะเน้นไปที่หลักหน่วย นะครับ <coughs> ตัวเลขเน้นไปที่หลักหน่วยนะครับ เลขเด่นตัวเดียวล่างนะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมานะครับสูตรได้เลขสองนะ ผลออก สองสอง ครับผลออกสองสองอ่ะงวดนี้ก็ มาที่นะครับสิบหน่วยล่างเลยนะครับมาที่สองอ่าสองสองเลยนะครับ สองสองเลย อ่ะถูกนะครับ งวดที่ผ่านมานี้ผมลงจริงเป็นงวดแรกนะ ก็อัตตะนี่ฮะตามสูตรนี้เลยแถวแรก ครับ ถ้าเป็นกระดาษแผ่นเก่ามันจะผมจะเทียบชนเนี่ยวิ่งล่างเทียบชนสามสูตรนะครับแต่ผมอธิบายไปแล้วว่าสูตร สองกับสูตรสามมันหลุดผมก็เอาเฉพาะสูตร A มาเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้ก็คือสูตรนี้นะครับอ่ะงวดนี้ได้เลขตัวไหนตามนี้เลย นะครับลองบวกลบกันดู นะครับ ผมได้ทำบวกผมได้บวกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สูตรนี้ได้เลขสี่ตัวเดียว นะครับได้เลขสี่ตัวเดียวอ่ะพิจารณาเอาใครชอบเลขสี่ นะครับ <coughs> ล่าง เน้นไปที่หลักหน่วยนะครับเน้นไปที่หลักหน่วย ล่าง นะครับ ชอบตามได้นะครับชอบตามได้นะครับเลขสี่นะครับ งวดนี้ได้เลขสี่เด้อสมาชิกเด้อ งวดประจำวันที่ สิบหกทับ สิบสองทับหกแปดอ่ะรอลุ้นกันตัวเดียวมาไม่มาเน้นไปที่หลักหน่วยล่างนั่นเอง นะครับเน้นไปที่หลักหน่วยล่างนะครับ <coughs> อ่ะไปต่อกันกับสูตรที่ สองก็คือสูตรหลักหน่วยล่างเลยนะครับสูตรหลักหน่วยล่าง โดยตรงเลยเอางวดที่ผ่านมา ได้สองกับสามผลออกสอง สอง ครับ งวดนี้ นะครับอย่างเช่นงวดนี้แถมหลักสิบล่างมาด้วยนี่นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็แถม หลักสิบล่างมาด้วยนี่นะครับมันออกเบิ้ลนะแต่ก็เอาเฉพาะหลัก นะครับ เอาเฉพาะหลัก หน่วยล่างนะครับงวดที่ผ่านเอองวดที่ผ่านมานี้สูตรนี้ผมลงจริงให้เป็นงวดแรกเด้อก็มาที่เลขสองนะครับ หน่วยล่าง นะครับ <coughs> งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนนะอ่าไปดูกันนะสมาชิกนะไปดูกัน หลักหน่วยล่างแม่นๆนะครับ งวดที่ผ่านมาลงจริงใช้จริง ตามนี้เลยนะครับหลักหน่วยล่างแม่นๆนะครับ <coughs> เนี่ย ตามนี้เลย ครับหน่วยล่าง แม่นๆตัวเดียวอ่ะงวดนี้นะครับได้เก้ากับศูนย์นะครับได้เก้ากับศูนย์อ่ะพิจารณาเอา เก้ากับศูนย์ ไม่ชนกันแล้วไม่ชนกันแล้วนะครับ <coughs> ชอบสูตรไหนจัดสูตรนั้นเด้อ ครับ งวดนี้ได้เก้ากับศูนย์นะ ที่หลัก นะครับ ที่หลักหน่วยล่างนะครับสูตรนี้หลักหน่วยล่างนะครับงวดประจำวันที่สิบหก ทับสิบสองทับหกแปดอ่ะรอรู้กันอันนี้ เก้ากับศูนย์นะครับผมให้จับสูตรนี้ไว้นะครับ สูตรนี้ไม่แน่นอนเป็นเลขเด่น วิ่งล่างก็แล้วกันมาได้ทุกหลักนะอันนี้มาได้ทุกหลักแต่ผมเน้นเพียงแค่หลักหน่วยแค่นั้นเองนะครับถ้ามันเป็นแบบนี้ก็จับสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับสี่เก้าเก้าสี่แค่นั้นเองนะครับอ่ะสองสูตรนี้มา จับกันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้สองชุด สี่เก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้มาต่อกันกับสูตรสุดท้ายนะครับก็คือสูตรคู่ชุด อ่ะงวดที่ผ่านมา ผิดนะครับสูตรที่หนึ่งนี้ผิด เลขหกนะครับ ก็เข้าเฉพาะสูตรที่สองครับ ก็คือ เลขสอง นะ เข้าเฉพาะสูตรที่สอง ผิดนะครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะ <coughs> นี่ครับ สูตรที่หนึ่งนะครับได้ทำอะไรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ลองบวกตามนี้เลยอันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับอันนี้สูตรที่สอง นะครับลองอ่ะแคปสูตรไว้ก่อน นะครับอันนี้สูตรที่หนึ่งนี้ได้เท่าไหร่บวกหกนะครับสูตรที่สองได้เท่าไหร่บวกกันมาตามที่ติ๊กผมติ๊กปากกาไว้เนี่ยบวกกันได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมมาบวกเลขค่าคงที่ด้วยสูตรที่สองอันนี้อย่าลืมมาบวกหกคงที่ด้วยสูตรที่หนึ่งนี้ได้เลขหกนะครับสูตรที่สองนี้ได้เลขศูนย์ นะครับอ่ะตัวเลขไม่ชนกันอีกนะครับก็จับชุดเดียวเหมือนเดิมนะครับ หกอ่าหกศูนย์ศูนย์หกไปกับ ครับ อันนี้มาเฉพาะ ตัวที่สองนะครับก็คือเลขสอง นะครับ มาเฉพาะตัวที่สองนี่เลขสอง นะครับอ่ะ วันนี้ได้เลข สูตรมันเป็นเลขเด่นสองสูตรนะครับ A B จับคู่กันนะครับไม่ใช่สูตรเดียวกันนะ อ่ะอันนี้สูตรที่หนึ่ง ครับ สูตรที่หนึ่งยังได้เลขหกอยู่สูตรที่สองก็ได้เลขศูนย์ งวดที่ผ่านมาสูตรที่หนึ่งสูตรเลขหกได้หลุดนะครับ งวดนี้ได้เลขหกสูตรที่สองนี้ยังมาหลังจากหลุดนี้ก็มาต่อเลยนะครับ ก็ได้เลขศูนย์อ่ะชุดเดียวฮะไปกลับมาไม่มางวดที่ผ่านมาหลุดเด้อบอกไว้ก่อน นะ สูตรแรกอะหลุดนะสูตรมาเฉพาะสูตรที่สองนะครับ พิจารณาเอาถ้าชอบ ถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ ลงจริงให้งวดที่สี่ฮะสำหรับสูตรนี้งวดประจำวันที่สิบหกทับสิบสองทับหกแปด งวดนี้ ชุดเดียวไปกับ หกศูนย์ ศูนย์หกอ่ะมาไม่มาพิจารณาเอาเองถ้าชอบนะถ้าไม่ชอบมองผ่านนะครับ ไปกับนะชุดเดียว นะสำหรับนี้ล่างนะใครอยากตามต่อนะครับ อ่ะก็ขอให้สมาชิกทุกๆท่าน นะครับ เฮงๆปังๆขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ